ทุ่นตัวนี้ทุ่นดอกใหม่ถอนอุ๊ยไม่ได้เล็กนี่หว่า <laughs> โอ้โหมีไซส์เลยเว้ยตะเพียน อย่างเงี้ยวัดฮะ ไม่ใช่เว้ย <laughs> เดาผิดเว้ย อู้ตัวนี้มีไซส์เว้ย ของ
ก็จะได้เป็นตะเพียนล้วนๆเลยนะครับ
โอ้ยการสุดท้ายประมาณเกือบๆ20 แต้มแหละ คิดว่านะครับไม่ได้นับหรอก <laughs> ก็มีไซส์ที่สวยเป็นตะเพียนไซส์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ออกมาตกปลาที่คลองธรรมชาตินะครับคลองหนึ่งแถวฉะเชิงเทรานะ ก็อยู่ชายขอบฉะเชิงเทรานะครับติดกับลาดกระบัง ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ ตรงทางเข้ามาทางตลาดวังพลนะ บึงตรงนี้ไม่เรียกบึงนะครับในกูเกิลแมปมันเรียกว่าบึงแต่ว่าที่จริงมันเป็นคลองนะ ชื่อว่าคลองคัดซ้อนนะ ก็ ใครอยากเข้ามาตกปลาที่นี่ดูก็ลองหาดูนะครับเพราะว่าเป็น คลองที่เชื่อมต่อกับคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตนะ หมายนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลงมาเล่นนะไม่เคยมาตกเลยสักครั้งเลยนะครับ ก็พอดีไล่เช็ค Google Map ไปเรื่อยเปื่อยนะฮะก็เจอจุดที่น่าจะลงได้ก็เลยตามมานะ ก็ตรงนี้มันมีร่องรอยการตกปลาอยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีปลาให้เล่นอยู่ แต่จะเป็นปลาอะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็นสปิ๋วไม้ตายเบาเหมือนเดิมนะ ตกคลองธรรมชาตินะครับผมจะเล่นแต่ไม้ตายนะครับถ้าเกิดเป็นหมายบึงหมายอะไรพวกนี้อาจจะเล่นเป็น balance แตะนะ ก็คลองธรรมชาตินะครับน้ำไหลๆอย่างนี้ก็จะเล่นเป็นไม้ตายซะส่วนใหญ่นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นคันสปาร์ตัน9ฟุตของผมเนี่ยแหละครับ รอกหมาป่า DP 800นะ เมน10ชิ่งหน้า10ตะขอที่นึกว่า 0.8 นะครับเล่นเป็นไม้ตายเบา1ตะขอนะ ก็มารับชมกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะสำหรับหมายที่ไม่เคยลงมาตกเลยสักครั้งในชีวิตนะครับ <laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วนะที่มาเปิดซิง คลิปที่แล้วก็ครั้งแรกนะคลิปนี้ก็เอาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็พยายามหาหมายใหม่ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ก็มารับชมกันเลยดีกว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันบ้าง มาดูไม้แรกกันนะครับ ตอนนี้ก็10 โมงเช้าแล้ว <laughs> ออกมาตกปลาสายนะครับพอดีติดธุระที่ทำงานนิดนึงนะครับ แวะเข้าไปในที่ทำงานหน่อยก่อนออกมาตกปลานะครับไปเคลียร์งานหน่อยนึงครับ ช่วงนี้งานค่อนข้างวุ่นวายนะครับผมช่วงใกล้สิ้นปี เดิมนะครับตกไม้ตายก็จะเกี่ยวชิ้นขนมปังนะถ้าตาเบ็ด1ชิ้นนะครับ ทุ่มเหยื่อแบบจับจีบบีบตูดนะ น้ำค่อนข้างไหลเอื่อยๆนะครับไม่ได้ไหลแรงอะไร ก็จะไม่ต้องผสมเหยื่อเหนียวนะ ให้เหยื่อแตกตัวง่ายเน้นฟุ้งๆหน่อยนะครับ ระยะทอยก็ประมาณ4 เมตร 5 เมตรจากตลิ่งนะครับประมาณนั้น ลองเล่นระยะนี้ดูก่อน ถ้ามันไม่กินยังไงก็เดี๋ยวยืดออกไปนะ คิดว่าใกล้ๆไม่น่าจะเล่นนะครับ เลาะตลิ่ง ปลาน่าจะกินไกลอยู่เพราะตรงนู้นเป็นผักตบนะ ปลามันน่าจะแอบอยู่ทางนู้นนะ แต่ตรงนี้ไม่รู้นะครับ มาตามลุ้นกัน มีอาการนะไม้แรกนะครับ การเหมือนปลาเล็กเลยนะ ทุ่นตัวนี้ทุ่นดอกใหม่อุ๊ยถอนอุ๊ยไม่ได้เล็กนี่หว่า <laughs> โอ้โหมีไซส์เลยเว้ยตะเพียน สวยงาม ไม้แรกตัวแรกก็ได้เลยเว้ย <laughs> มาแล้วครับปลาตัวแรกเป็นตะเพียนไซส์3 นิ้วนะ ไซส์ดีอยู่นะครับ ไซส์สวยๆเลย เจ๋งว่ะ เออเว้ย เข้าลึกด้วย กินเข้าไปเต็มปากเลย มา แรกไป มาลุ้นกันต่อครับ ปลาจะกินจัดหรือเปล่ามันจะมีอยู่แค่ไหน เดี๋ยวไม่วัดนะครับ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เกี่ยวคาง ว่าการทุ่นมันพิลึกกึกกือเว้ย ไม่ได้กินด้วยนะ เอาคางไปถูเล่นนะเรานะ แต้มสองมาแล้วนะครับ ตะเพียนเหมือนกันตัวนี้ไซส์เล็กหน่อยนะครับไซส์2 นิ้ว สองไม้ได้เลยเว้ย ใจจริงๆนะครับ กลัวปลาเล็กเข้ามากเลยเนี่ย เหยื่อสูตรนี้ที่ผม บ่มไว้7 วันเหมือนเดิมนะครับเอามาตก ซึ่ง งวดที่แล้วนี่ก็โดนปลาเล็กเล่นซะยับเลยครับเหยื่อสูตรนี้ อ่อนดีไหมเนี่ยจะวัดดีไหมเนี่ย <laughs> วัดก็ได้อะ <laughs> ว้า ตะเพียนอีกแล้ว แต่ก็ดีนะครับ3ไม้ได้3ตัวเลยนะ ว้า กินจัดเว้ย ไป นาน ท่าทางจะเผชิญกับปลาเล็กแล้วแหละผมดูทรงแล้วนะครับ3ตัวที่ได้มานี่ไซส์ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ คิดว่าตะเพียนมันน่าจะอยู่เป็นฝูงอย่างนี้ด้วยนะครับฝูงใหญ่ๆปลาเล็กเนี่ย จากประสบการณ์ <laughs> มันไม่เคยอยู่ตัวเดียวนะปลาเล็ก นั่นไง ไม่ทันนะไม่วัด มันน่าวัดนะ <laughs> เอารีบดีเจริญ เล่นมากไปหน่อย มาต่อครับ หวังว่าจะไม่เจอแต่ปลาเล็กนะครับวันนี้ ไม่ใช่ปลาเล็กจะเป็นปลาอะไร กินอย่างนี้ <laughs> แต้ม4นะครับโอ้ย จริงด้วยกู มา เก็บก่อน สายจิ๋วเลยนะเราเนี่ย ปลาเล็กกับปลาเล็กก็เนี้ยยังไงก็ ถือว่ามาครั้งแรกครับไม่แห้วก็ดีแล้ววันนี้ ดูหมดไปกิน <laughs> มาแต้มห้า กินแบบน่ากลัวจริงๆ โอ้ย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  จะเจอแต่ปลาเล็กเด้อเอาปลาใหญ่ๆบ้าง ปวดหัวแล้วเนี่ย ไม่วัดนะครับอาการเป็นปลาเล็กเล่นนะผมไม่วัดนะครับ รู้อยู่แล้วนี่มันคือปลาเล็กนะ อย่างเงี้ยวัดฮะ ไม่ใช่เว้ย <laughs> เดาผิดเว้ย อู้ตัวนี้มีไซส์เว้ย ตะเพียน อู้ ได้มาสักทีไซส์ใหญ่ๆเนี่ย ไซส์4 นิ้ว มาแล้วครับ โอ้ไซส์เบิ่มสุดของวันนี้เลยนะเนี่ย ไซส์สวยๆเลยนะครับ ไซส์ต้มเค็ม อย่าดิ้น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 นั่นแหละ อุ้ย ยากแท้ยากแท้ อ่ะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดมึงไม่หลุดหรอกไป ได้ไซส์ใหญ่มาแล้วนะครับตะเพียนถือว่าเป็นเลิกดี นึกว่าจะโดนแต่ปลาเล็กนะ <laughs> ไปชื่นใจหน่อย ไม่กล้าวัดนะครับผมกลัวเป็นปลาเล็กมากเลย อาการทุ่นมันแปลกๆผมว่าหลอนไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยมัน <laughs> เดี๋ยว <laughs> จริงด้วย พวกเรานี่นะ ตะเพียนรัวๆเลยมีแต่ตะเพียนหรือไงวะเนี่ยของเนี่ย <laughs> ปลาอย่างอื่นไม่มีเลยนะฮะ ก็ไม่หรือว่าไม่ทันตะเพียนนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปลาอื่น ตะเพียนมันเข้าเป็นฝูงนะ แล้วเข้ามามันจะมาลุมถึงนะครับ ปลาอื่นแทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะก็จะตะเพียนเข้าจริงๆจังๆ ที่แวะไปพักกินน้ำกินท่านะครับห้องน้ำหน่อย ทำใจหลบปลาเล็กนิดนึงนะครับ หวังว่าปลาเล็กมันจะแตกฝูงแล้วกระจายออกนะ ไม่ไหวนะครับ <laughs> มาต่อครับ อาจจะนั่งตกต่อยสักชั่วโมงหนึ่งนะ กลับบ้านนะครับ ก็พอดีเที่ยงพอดี รอลุ้นปลาใหญ่เข้าดีกว่า ไซส์เบิ่มสักตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับวันนี้ โอ้ย <laughs> อะไรวะ ขี้ไหลสวยๆเลยนะ อาการเหมือนปลาใหญ่เลยวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค มา จะโดนปลาใหญ่ไหมวะวันนี้ ใจนี้อยากได้มากเลยนะครับ ไซส์เบิ่มๆเนี่ย ได้ตกปลาใหญ่ได้นานแล้วนะผม หาโทฟี่ไม่เจอเลยครับปีนี้ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ขอมีไซส์ มีไซส์หน่อย ไม่มีเลย <laughs> อะไรวะ โอ้ ใส่หน้าไปผัดกับไก่แป๊บหนึ่ง โอเค มันยังกวนไม่เลิกนะครับ <laughs> ท่าทางจะเก็บแต่ตะเพียนไซส์อย่างนี้เรามาวันนี้ ต่อครับ ตามหาปลาใหญ่ต่อ จะเจอไหมวะกู พวกนี้มันยังไม่ยอมเลิกลากับผมนะ ยังตามตื้อไม่เลิกนะครับปลาเล็กเนี่ย ปลาใหญ่เข้าปลาอะไรวะอุ้ยไหลจมมานั่นนั่นน่ะปลาเล็กอีกแล้วไอเวน วัดเต็มข้อเลย กวนกูดีนัก ตะเพียนอีกแล้ว แต่ก็โอเคอยู่นะ2-3 นิ้ว ยอกแยกยอกแยกกระทุ่นนะนานแล้วเรา มา สักครึ่งชั่วโมงจะกลับบ้านแล้ว ว่าน่าจะสนุกพอแล้วนะในวันนี้ ถึงไม่โดนปลาใหญ่ก็เถอะ ถอนพรวดถอนพรวดถอนพรวด เออตัวนี้ดีขึ้นหน่อยเว้ยเฮ้ยเออได้อย่างนี้บ้างก็ดี โดนแต่ปลาเล็ก <laughs> เออแต่เพียนไซส์สวยตัวมาแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ มาครับ ขอสักสองแต้มสามแต้มสวยๆกลับบ้าน ไปหาอะไรกินดีกว่าครับ ปลาอะไร ตะเพียนปะโถ <laughs> นึกว่าปลานิลโอ้โหกินอย่างนี้ แต้มแล้ววันนี้ มีอะไรจะสารภาพ ผมน่าจะประกอบคันไม่แน่นนะครับหมุน พี่เพิ่งมาดูเอ้าคันตัวเองเบี้ยวครับ ดูไกด์ไม่ตรง <laughs> กูว่าทำไมแปลกๆ <laughs> ดีนะคันไม่หลุดไปโดนปลาใหญ่กระชากคันหลุดสองท่อนนี้หาเลย <laughs> เออมา โอ้ ให้ตายเถอะ มึงให้โอกาสกู <laughs> เออก็ดี มีไซส์นะครับลงไปซัดเลย ป๊าด มันได้งั้นสิ ชีวิต ปลามีไซส์นี่ถ่ายทุ่นไม่ทันครับ โอ้ไซส์ดีครับตัวที่สองเลยนะเนี่ยไซส์4 นิ้ว เออมันได้อย่างนี้สิวะไซส์อย่างนี้ละแหลม มาดูแต้มสุดท้ายกันดีกว่า จะเป็นปลาอะไร สักแต้มก็กลับบ้านแล้วนะครับ เที่ยงแล้ว ถอน โอ้ยแต้มสุดท้ายสวยเว้ย มีไซส์อีกแล้วนะครับ พอจะกลับบ้านแล้วสโตนมีไซส์เข้า ตกต้องนานถ้าจะปลาเล็ก โอ้ไซส์ดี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  โอเคครับ กลับบ้านครับ แต้มสุดท้ายมาแล้วไซส์ที่สวยเลยตะเพียน4 นิ้ว มาดูผลงานวันนี้นะครับ ใช้เวลาตก2 ชั่วโมงนะ ก็จะได้เป็นตะเพียนล้วนๆเลยนะครับ ประมาณเกือบๆ20 แต้มแหละ คิดว่านะครับ ไม่ได้นับหรอก <laughs> ก็มีไซส์ที่สวยเป็นตะเพียนไซส์4 นิ้วมา 3-4 แต้มนะครับ ประมาณนี้นะ ปลาพวกนี้อยู่ผมเอากลับหมดนะครับ พอดีน้องๆที่ทำงานเขาอยากได้นะ เดี๋ยวเอาไปฝากน้องๆกันนะครับ ถือว่าเป็นหมายที่ดีนะสำหรับคลองนี้นะครับ น่าจะชื่อคลองคัดซ้อนแหละ แต่ใน Google Map มันเขียนว่าบึงคัดซ้อนนะ ก็เดี๋ยวผมปักพิกัดให้นะครับสำหรับใครที่อยากมาตกที่นี่ ก็จุดลงก็จะมีแค่จุด2จุดนี่แหละครับ ก็ ถ้าเกิดมาถึงก็แบ่งๆกันนะครับ สำหรับนักตกปลาที่จะมาที่นี่นะ ก็จะมีเสียงรบกวนพวกเครื่องจักรทำงานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมาผิดเวลานะ ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ ก็ที่จอดรถก็ มีตรงใกล้ๆเนี่ยครับ มีที่จอดรถได้อยู่ก็ระวังพวกเศษหินเศษปูนด้วยนะ ก็ก่อนจะจากลากันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ